ฮ่องสอนครับพื้นที่อำเภอปายต้องบอกว่าวันนี้ค่อนข้างหนักครับมีจุดฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่ามากถึง 35 จุดโดยที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับไฟป่าเริ่มหนักขึ้นจนหน่วยงานในพื้นที่ต้องมีการขอกำลังเสริมจากหน่วยข้างเคียงล่าสุดนี้ขอหน่วยดับไฟป่าจากลำปางมาช่วยเสริมกำลังดับไฟป่าซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับ นายสมจินเนตรประดิษฐ์ผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าเปิดเผยว่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 สาขาแม่ฮ่องสอนได้รับรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟป่าในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอปายพบว่าเกิดไฟป่าขึ้นมากผิดปกติสรุปจุดความร้อนช่วงเช้าที่ผ่านมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดจุดความร้อน 38 จุดอยู่ที่พื้นที่อำเภอปายถึง 35 จุดอำเภอแม่ลาน้อย 1 จุดและอำเภอแม่เสรียง 2 จุด
สำหรับพื้นที่ที่เกิดไฟป่าในตำบลเมืองแปงอำเภอปายนะครับปรากฏจุดความร้อนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับโดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 สาขาแม่ฮ่องสอนได้สั่งการให้หน่วยป้องกันรักษาพื้นที่ใกล้เคียงเข้าสนับสนุนนะครับอีกทั้งได้ประสานงานให้ชุดเหยี่ยวไฟกรมป่าไม้ที่ตั้งฐานเฉพาะกิจอยู่ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเข้ามาสนับสนุนการปฏิบัติงานด้วยโดยมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาเฉพาะกิจที่หน่วยเมืองแปงหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายก็จะสั่งให้สนธิกำลัง ของหน่วยงานป้องกันรักษาป่าในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมกิจกรรมในการดับไฟป่าต่อไปนะครับ
ครับสำหรับพื้นที่อำเภอแม่เสรียงเมื่อช่วงเย็นวานนี้ก็นายวิชัยกองแก้วครับนายกเทศมนตรีตำบลเมืองยวมใต้มอบหมายงานป้องกันนำรถน้ำจำนวน1คันเข้าไปดับไฟป่าที่บริเวณริมทางหลวงหมายเลขถนนหมายเลข108นะครับก่อนถึงสะพานแม่ขจอยตำบลแม่เสรียงประมาณ200 เมตรครับและสามารถดับไฟไว้ได้อย่างทันท่วงทีสาเหตุก็เกิดจากการลักลอบเผาป่านั่นเองนะครับ
ครับหลายคน